สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับผมพบกับเรา Freestyle Iron Care Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราได้วัตถุดิบแปลกมาเลย เราไปเดินตลาดบ้านนอกวันนี้เราไปเจอ อีตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเทา ซึ่งเขาบอกว่ามันเอาไปประกอบอาหารได้เป็นของอีสานเรานี่แหละ หรือว่าของ ภาคเหนือหรืออะไรไม่รู้อะแต่รู้ว่ามันแปลกอะผมไม่เคยเห็น ผมก็เลยโทรไปถามพ่อว่าไอ้เทาเนี่ย มันกินได้ไหมพ่อบอกว่าของแซ่บเลยแหละ ซื้อมาเลย แต่พ่อไม่ว่าง พ่อไม่ว่างก็เดี๋ยวพ่อบอกว่าจะส่งรองเชฟมาก็คืออานะครับ จะให้อาทำให้เรากิน เดี๋ยวไปถึงบ้านอา อีกรอบนึง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าอาจะทำอะไรให้เรากินนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะครับผมเราก็มาถึงบ้านอาแล้วนะครับผมอาผมมีอันนี้มานี่อาทำอะไรให้ผมกินนี่ อันเทาๆนี่ทำอะไรกิน
ลาบเทา
<laughs> อาแกก็จะอายหน่อยนะไม่เหมือนพ่อแกจะเป็นเขินๆในอายหน่อย
นะอาทำให้กิน
เดี๋ยว รออาเตรียมวัตถุดิบ แล้วเราจะมาดูกันอีกทีว่ามีอะไรบ้าง ใส่อะไรดีอาใส่ยังไงนี่ อันเนี้ย
หอย
หอยติ งมเอาหรือว่ามีบ่
มันได้มีอยู่นะ หน้าองค์เหลือง
อ๋อเตรียมไว้แล้วบ่
เหลืองเตรียมไว้ละ
เตรียมไว้แล้วเหมือนรู้ว่าจะทำ <laughs> แต่พ่อแกไม่ได้รู้นะว่าทำครับผม ซึ่งอันนี้พ่อก็คือซิไม่ได้โทรบอกแกหรอกแกหน้าตาเป็นละลาอยู่ ลองเชฟ พ่อมีเอาก็อยู่ในเหลืองๆอ๋ออยู่นี่อ๋อเขาเลี้ยงไว้ เพราะว่าอยู่นี่เขาเลี้ยงทุกอย่างไว้อยู่แล้วเขาเก็บไว้กินนั่นแหละครับผมอันนี้เป็นหอยเชอรี่เนาะ เดี๋ยวมารอดูตอนอาเตรียมวัตถุดิบกันแล้วกัน ช่วงนี้ก็มาดูวันนั้นพาไปดูสวนฝั่งนู้น แต่วันนี้เราจะมาดูสวนฝั่งนี้กัน นี่ด้านนี้ก็จะเป็นพวกหอยเชอรี่ที่แกเลี้ยงไว้ ผักพวก ผักอะไรเขาเรียกอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ก็จะมีหอยเชอรี่มีปลาอะไรเต็มหมดเลย ตรงนี้นะครับ ผมอันนี้ก็เป็นสวนของเราเองนี่แหละ เดี๋ยวรอดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างแล้วไปดูกันอีกที ช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ แต่ว่าตัวหอยมันต้องเอามานึ่งก่อน ซึ่งเราจะมาดูกันว่านึ่งในรูปแบบไหนก็คือเหมือนนึ่งข้าวเหนียว แต่ว่าเห็นอาบอกว่าถ้ามันสุกฝามันจะอ้าออกมา อ้าเยอะไหม ก็อ้าจนมันหลุดออกมาครับผม แต่ตอนนี้มันยังไม่หลุด เพราะว่ามันเพิ่งนึ่งได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวถ้าสมมุติว่า ตัวหอยหลุดฝาหลุดออกมาปุ๊บ ตอนที่ว่าเรา เอาเขาเรียกว่าอะไรครับคว้านหอยเหรอ จิ้มหอยอ่ะจิ้มหอยออกมาจากไอตัว กระดองมันนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายกันอีกทีนะครับผม ตอนนี้หอยเราก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเอาลง ไอ้ลงซึงลงไงนะเอาออกจากซึงลงไงนะแม่
มันไข่หรือเปล่า
มันได้ปะล่ะ
ได้แล้วมั้งตั้งนาน
โอ้ยมันออกแล้วนะ เขาเรียกว่าออกจากซึงลงอะไรนี่
ลงอะไรก็ลงไปเลย
ลงตะกร้า แล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อนี่ครับอา
เอาไปแกะออกจากหอยสิ
แกะหอยออกจาก เขาเรียกว่ากระดอง เอาตาออกไหมนี่ครับนี่
ไม่เอาหรอกตัวมันเล็ก
ไม่ออกก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาแกะอีตัวหอยออกจากตัวนี้ให้ดูกันนะครับผมเอาออกแบบไหน
เดี๋ยวอาต้มปลาพักกล้องไปเลย
โอเค
ไม่ดิ้นค่ะไม่ดิ้น
อันนี้ติดไม่ได้ออก
อันนี้เป็นขั้นตอนในการแกะหอย แกะเอาเฉพาะส่วนเนื้อนะคะส่วนเปลือกแยกออก
เป็นหัวหรือเปล่าเขาเรียก
หัวหอยอ่ะ
คือหอน
อันนี้ร้อนนิดนึงเพราะเพิ่งไอ้นั่น
โอ้ยอย่าห้อนนะ ห้อนอยู่ดิห้อนอยู่
เดี๋ยวตรงนี้ให้พี่หยีเขาแกะ หอยรอนะคะเราไปเตรียมในส่วนของปลาอันนี้จะต้มปลาใส่ด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อย เดี๋ยวให้พี่หยีเขาแกะอยู่ตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นหม้อที่เราเตรียมไว้ต้มปลานะคะจะใส่เป็นปลาไปด้วยใส่ไปแล้วอันนี้เอาปลามาใส่ ในหม้อก็ใส่แค่ปลาร้า ใบมะกรูดแล้วก็ ข่า ต้มเพื่อใช้ปลานี่แหละมาผสมกับไอตัว ลาบของเรานะคะ อันนี้ปลาที่ต้มเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว
เสร็จแล้วก็เอามา
อาจะเอาออกมาตำ ออกมาโขกโขกให้ละเอียด ในนี้ก็จะมีวัตถุดิบที่อาเตรียมไว้แล้วจะมีต้นหอม มีถั่วฝักยาวอันนี้จะเป็นข่า ผักชี ผักอะไรบ้างนี้นะผักอะไรเฮ้อ
สะระแหน่บ่
ใบสะระแหน่
สะระแหน่อันนี้จะเป็นมะเขือ อันนี้จะเป็นมะเขือพวง
มะเขือกรอบ อันนี้มะเขือพวง
อันนี้จะเป็นแม่งานอันนี้อาจจะสับในส่วนของตัวเทานางเอกของเราก่อนนะคะจะมีหอยด้วยนะ หอยอยู่ตรงนี้
ถ้าบ่สับมัน
หอยก็ต้องใส่เหมือนกันเครื่องจะเยอะนิดนึง
เทาต้องล้างไหม
มันเป็นเส้น
เทาอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะล้างด้วยน้ำอุ่นนะหรือว่าน้ำร้อน แต่ว่าต้องเอามาสับก่อนเพื่อไม่ให้มันเป็นเส้นเวลากินมันจะได้ไม่เป็นยืดๆ นี่สับเทาก่อน
ก็ลงน้ำร้อนเลยนะ
จ้ะ เนี่ยก็จะเอาลงในส่วนของน้ำร้อนๆอันนี้จะเป็นน้ำที่ต้มปลานะคะน้ำต้มปลาก็ไม่มีอะไร
เจียวปลาใส่ก่อน
ใส่แค่ปลาร้าอย่างเดียว
ร้อนอยู่ด้วยนะ เป็นยังร้อนอยู่เดี๋ยวเอาตำปลา
อ่ะเดี๋ยวตำปลาก่อน
ใส่ ตำปลาใส่บัดนี้ ตำปลาใส่ก่อนแล้วจะเอาเทาลงบัดนี้ เอาเทาลงให้น้ำมันร้อนๆแล้วจะขาดใส่ลูกน้ำ ขาดใส่ลูกน้ำมันจะ ปลาใส่
แกะเอาแค่เนื้อปลา
ก็เอาเท้าลงก่อน แล้วก็เอาเครื่องลงทีหลัง เครื่องหอม
นี่โขลกเนื้อปลา เติมน้ำใส่ด้วยนะคะตำพอละเอียดแล้วก็เติมน้ำที่เราต้มนี่แหละใส่เข้าไป เทศคือแจ่วปลาแล้ววะ
ใส่ปลา
แล้วก็ ตักลงไปที่เราต้มปลา
ต้มปลา เอาเท้าลงน้ำมันร้อนๆ
เอาเทาลงตอนน้ำมันร้อนนะคะ
ขาดเสร็จแล้ว ขาดเสร็จแล้วนะ เท้าลง คนให้มัน
คนให้มันเข้ากันกับเนื้อปลาที่เราโขลกเมื่อสักครู่
เข้ากัน แล้วก็เอาหอยลง
ชิมหรือยังหอยนี่
เอาหอยลง
เสร็จแล้วเอาหอยลงปึ๊บ
หอยลง
โอ้เรียบร้อย ใส่นี้กินไม่ได้แล้วโอ้
ทำไม
เอาก็ต้มปลาร้าแล้วแหม
เอาถั่วลง
ปลาร้าสุกไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ปีชาหนูลืมบอก เนี่ยใส่ถั่วเข้าไปแล้วแล้วก็ใส่หอม
หอมลง
ปลาร้าสุกไม่เป็นไร
หอมเลย
แล้วก็ใส่ผักสะระแหน่ใส่ข่า อันนี้หนูยังไม่ตัดเดี๋ยว <laughs> ยังไม่แกะ
แกะลงทีหลังก็ได้
แล้วค่อยแกะลงเอาอันนี้ใส่ก่อนก็ได้
ไม่แล้ว
ซอยมันค่ะ
เป็นกระเพาะปลาร้าสุกก็กินได้เหรอวะ
ไม่เป็นไร
ปลาร้าสุกกินได้ไหม
ได้
ได้
ถ่ายดูเห็นไหมน่ะ
ความสุก เห็นมันมืดมันย้อนแสงนะ
แต่จะกินหลาย เอาข้าวคั่ว
เอาข้าวคั่ว
ข้าวคั่วแล้วก็พริก
มีพริกพริกอย่าเพิ่งใส่นะคะตักออกให้คนป่วยก่อน
ผงชูรสมา เอาข้าวคั่วมา
ข้าวคั่ว นี่จ้ะ
เอาชูรสมา
เอาผงชูรสชึบเอาถ้วยมาตักออกก่อนคุณปีชา ต่อไปใส่ข้าวคั่วค่ะเมื่อกี้ใส่ผงชูรสไปแล้ว
คั่ว
อืมได้อยู่นะรสชาติ
ใส่พริก
แล้วก็ใส่พริก
อืมรสชาติอร่อยอ่ะ
ใส่หมดเลยหมดพอดี เมื่อกี้ไม่ได้เด็ดไว้
มันก็มาพูดกับโทรศัพท์
มะเขือพวง
มะเขือพวงใส่เนี่ย ว้าวนำ
คุยกับใคร หนูคุยกับใครลูก
ใส่ข้าวคั่วได้มันจะแซ่บ ปรุงเอาเด้อ ข้าวคั่วแล้วก็พริก
พริกอัน
พริกมันใส่เบิดแล้ว
ไม่ต้องใส่ให้เราเคาะๆใส่พอติดๆนะ
ต้องใส่ให้ได้เนาะ ต้องเอาข้าวคั่วใส่
นี่หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้
แต่พริกบ่อยากพอ
ใช่ไหม
เดี๋ยวสิตำพริกใส่อีก
พอแล้ว เผ็ดแล้วนี่เผ็ดพูดเลยนี่
อาบอกว่าพริกไม่พอนะคะเดี๋ยวน่าจะโขลกพริกให้มันเผ็ดกว่านี้นิดนึง
อืม
แต่อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วแหละโอเคแล้ว
แซ่บ
เดี๋ยวไปรอดูตอนกินเลยค่ะเสร็จแล้ว อันนี้ตักออกมาชิมก่อนนะคะ เพราะว่า อาแกยังไม่หิวข้าว ตักออกมาชิมก่อน นิดนึง มีเด็กจอมป่วนอยู่ นั่งกินไม่ได้เลย
อร่อยอยู่
อร่อยไหมก็นี่แห้งอร่อยนี่มันเค็ม
เหมือนลาบเลย
อันนี้ไม่
อร่อยทุกอย่าง
รสเหมือนลาบเลยแม่
ก็ลาบเทาไหม
แซ่บแซ่บแซ่บอยู่เดี๋ยวชิมสาหร่ายด้วยกัน ชิมหลายก็ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะ
บอกอย่ากินหลายเด้อ โรคกระเพาะพริกเด้อ
กินได้นิดเดียว
พริกกระเพาะ ไม่กิน
นี่ตักออกมาชิมก่อนเพราะว่าคนนี้กินเผ็ดไม่ได้
ไม่เท่ารีบเด้อ
อร่อยครับผมสุดยอดมากเลย โอเคเดี๋ยวขอกินต่อก่อนนะครับผม
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ห้าม